สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์ดังนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงเจิมเทียนพรรษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยและพุทธเจดีย์สถานตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดรวม สามสิบเก้า ต้นเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
พระพุทธเจ้าขอรับ
เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาทีเสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราช